คือจริงๆการวางอย่างนี้นี่ คือภูมิที่เขาจะเป็นคนวาง คือหมายความว่าเขาจะวางเป็นลักๆใหญ่ๆก็คือว่าสถานที่ตรงนี้
ครับ
เป็นพระประจำเมือง ส่วนสถูปองค์นั้นนี่
ครับ
เป็นที่บรรจุเกศาพระพุทธเจ้า ส่วนสถานที่ตรงนี้
ต่อตรงนี้ครับ
เป็นที่เกิดของชัยวรมันที่ 7 คือเขาจะเป็นคนวางก่อนพอวางเสร็จปั๊บ
มีแต่คนอ้วน
วางปั๊บเราก็เลยวางไอ้ต้นมงต้นไม้นี่เสียบเข้าไป
ครับ
สำหรับพวกนักออกแบบเขาก็จะวางแต่ว่าลักๆจริงๆก็คือต้องวางภูมิของเขาก่อน คือพระประจำเมืองนี่จะใส่องค์อื่นไม่ได้
ประจำเมืองที่เป็นโบสถ์
ใช่ตรงนี้องค์น้อยๆนี่แหละ
ข้างหน้านะครับ องค์น้อยๆนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าพระประจำเมือง
จำเมือง
แต่ว่าเราแกะยังไม่เสร็จหรอกเขายึดเขาพระอินทร์
แล้ว
ๆท่าน
เขา
เป็น
ก็ไปเพิ่นกอหัวให้
หินก้อนตั้งไว้อยู่
แต่ว่าอันนั้นเป็นโบสถ์อันนั้นเป็นโบสถ์
ที่ว่า เป็นโบสถ์ใช่ครับ
อันนั้นยัง
ที่ เห็นพระไกลๆนี่คือพระประจำเมือง
ไอเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยพระทั้งแถวเนี่ยตรงนี้แหละสองหลังเนี่ยพระประจำเมือง แต่ว่าสถูปนั้นเป็นที่ใส่เกศาพระพุทธเจ้า
พระเจ้า
แต่ว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นที่เกิดของชัยวรมันที่ 7 ทีนี้ชัยวรมันที่ 7ท่านมาตั้งความปรารถนาและอธิษฐานก็คืออธิษฐานอยู่ตรงนี้
คุยนะเดี๋ยว
อยู่ตรงนี้แหละนี่ตอนทางขึ้นนี่แหละ
ตรง
อันนี้แหละประมาณแค่นี้
ขึ้น
ตรงนี้แหละแล้วก็หันหน้าไปสถูป
ครับเมื่อหลายพันปีช่วง
เมื่อประมาณ1,000 ปี
พันปีช่วงยังไม่สร้างพิมายใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เพราะว่าพิมายนี่มันสร้างก่อน
สร้างก่อนแล้วถึงท่านจะมา
นครวัด
อธิษฐานหลังจากพิมายเสร็จแล้ว
ไม่คือชัยวรมันที่ 7นี่ท่านไม่ได้สร้างพิมาย
สร้างพิมาย
ท่านจะสร้างแต่ตามันโตดไอ้คือตั้งแต่พนมดงรักลงไปนี่มันเป็นชัยวรมันที่ 7สร้าง แต่ตามันโตดขึ้นมานี่มันเป็นผมสร้าง แต่ผมสร้างในชาติที่ 4
คนก่อนพระอาจารย์สร้างขึ้นมาถึงพิมาย
ใช่ ไปถึงสกลนคร
นคร ไอ้เขาที่เขาว่าขอมนี่คือคนไทยใช่ไหมครับ
<coughs> คือขอมจริง
พูดภาษาเดียวกับเราที่ว่าขอมเนี่ยครับ
คือขอมจริงๆนี้นี่ ขอมจริงๆนี้ก็ เอ๊ะทำไม
เห็นบ่บังบ่
มันเป็นชนชาติหนึ่งนะแต่ว่ามันอยู่ในอีเนนแต่ทีนี้อยู่ในเสียมเรียบนะ
ครับ
แต่ทีนี้ขอมนี่นะ เขามีความผูกพันกันกับเมืองพิมาย
พิมายก็มีละโว
ใช่ เขามีความผูกพันทีนี้เขาเวลาเขาจะแต่งงานเขาก็แต่งงานกันทั้งหนึ่งแต่ทีนี้ลูกขอมจริงๆน่ะก็คือกลุ่มวรมันทั้งหมด
ครับ
มันก็เลยกลายมาเป็นว่าคือคนไทย
คนไทย
แต่บังเอิญว่าพ่อจริงๆเขาจริงพ่อเขาจริงๆนี่เขาเป็นขอม แต่ว่าพอแต่ลูกชายใหญ่โตขึ้นมาก็เลยมาแต่งอยู่ตรงนี้ แต่งแล้วก็ไปปกครองเมืองขอม แล้วในที่สุดมันก็เลยเป็นรากเหง้าอันเดียวกัน อันนี้คือตระกูลของเขาเป็นยังไง
คือคล้ายว่าเป็นบรรพบุรุษของคนไทยพูดง่ายๆ
บรรพบุรุษคนไทย
คนไทยอย่างพระเจ้าอู่ทองอยุธยาก็ขอมเก่า มาสร้างอยุธยา
คือจริงๆแล้วเอาอย่างนี้ คือขอมนี่นะไว้ชัยวรมันที่ 7เนี่ย จะยุติเพียงแค่ชัยวรมันที่ 7ที่สวรรค์เขายอมรับ แต่ถ้าเลยชัยวรมันที่ 7ขึ้นมา8 9 10 11 12เขาไม่ให้เป็นวรมัน เขาไม่ให้ สวรรค์ไม่ยอมรับแล้วก็กลุ่ม8 9 10 11 12นี้เนี่ยไม่สามารถสร้างปราสาทได้ สร้างเนี้ยก็สร้างไม่ได้เพราะว่า มันเกิดความเบื่อหน่าย แค่สร้างไปปั๊บนี่อันเป็นไปแล้วทะเลาะวิวาทกันแล้ว เพราะเขาไม่มันไม่ใช่เจ้าของ ฉะนั้นตั้งแต่ชัยวรมันที่ 7ขึ้นไปถึงชัยวรมันที่ 1แล้วก็ขึ้นไปถึงสุริยะวรมัน ขึ้นมา สร้างหมดเลย ทีนี้เขาถามว่าทำไมถึง สร้างกลุ่มเหล่านั้นได้ เขาให้เหตุผลว่า ตระกูลวรมันนี้เนี่ยมันเป็นตระกูลสักยะวงศ์เขาจัดว่าเป็นตระกูลสักยะวงศ์ เป็นตระกูลที่พระโพธิสัตว์นั้นต้องอาศัยตระกูลเหล่านี้เกิด แล้วก็ต้องอาศัยท่องเหล่านี้เนี่ยท่องเที่ยวเกิด เป็นพระโพธิสัตว์ ที่ตระกูลสักเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นตระกูลของคนมีบุญ ตระกูลของคนที่มีศีลมีธรรม อาจารย์ของขอมจริงๆก็คือฤาษี อย่างนี้ แต่บังเอิญว่าชายยังขอมจริงๆมันล่มสลายนี้นี่ ล่มสลายเพราะว่ามันหมดยุคของเขาดา เขาก็ให้เหตุผลว่า แล้วคนที่จะมาต่อบัลลังก์ของชัยวรมันที่ 7เนี่ย แม้แต่พระราชวัง แม้แต่กษัตริย์ที่8ก็ไม่สามารถนั่งบัลลังก์ชัยวรมันที่ 7ได้เพราะว่า มันเป็นบัลลังก์ของมหาจักรพรรดิแหละ ทีนี้เวลาจะนั่งต่อไปเนี่ยจะต้องไปสร้างบัลลังก์ใหม่จะต้องไปสร้างไอ้ธรรมาสน์ใหม่ แล้วก็ไปสร้างวังใหม่ถึงจะนั่งได้ไม่งั้นฟ้ามันลงโทษฟ้ามันเผาขี้แตกเลย แล้วก็เขาไม่ให้สร้าง ฤาษีตนใดอะไรตนใดจะทำการก่อสร้างเพื่อเสริมสร้างบารมีตนเองไม่อนุญาต เพราะเขาจะถือว่าการก่อสร้างปราสาทหินยุติไปพร้อมกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เขาจะยุติให้หมด ถ้าจะมีกษัตริย์พระองค์ใดซึ่งเกิดจากเชื้อสายของ ตระกูลวรมัน นับต่อจากชัยวรมันที่ 7 ลงมา สวรรค์ไม่ให้การยอมรับและคุ้มครองว่าเป็นพระเจ้าว่าเป็นตระกูลของวรมัน เขาจะยุติหมด พอยุติขึ้นมาแล้วทำยังไงหรอ เขาก็ให้เปลี่ยนเป็นราชวงศ์อื่น แต่ถ้าจะอาศัยคำว่าวรมัน มาเพื่อเป็นวรมันที่8วรมันที่9ไม่ดัง และก็หนึ่งไม่สามารถสร้างได้ และอีกประการหนึ่งไม่สามารถอยู่ในนครธมได้ เขาเรียกว่าราชวังแห่งนครธมนี่ไม่มีใครอยู่ได้ จะอยู่ได้เฉพาะแต่ตระกูลวรมันซึ่งแต่ว่าก็อยู่ได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองเหมือนวรมันที่7ได้ เพราะว่า หมดยุคละ มันหมดยุคการก่อสร้างหมดยุคของคนมีบุญ หมดยุคของพระโพธิสัตว์ พอหมดยุคแล้วอีกคำนี้จะทำยังไงก็เป็นกษัตริย์อยู่ไปวันวันหนึ่งไป
คือเป็นกษัตริย์ธรรมดา
กษัตริย์ธรรมดาแต่ไม่ใช่มหาจักรพรรดิ
มหาจักรพรรดิ
ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ เนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นกษัตริย์ตอกต่อยไปเลย กลายมาเป็นกษัตริย์แบบผอมๆไปเลยแล้วก็อยู่รอวันล่มสลาย
คือวันที่ล่มสลายคือที่นครวัดนครธมที่เราเห็นกันอยู่
ใช่ ที่มันล่มสลายเนี่ย เขาบอกว่ามันล่มสลายเพราะว่ามหาจักรพรรดินั้นเนี่ย คือมาประทับนั่งและปิดตำนานวรมันก็คือชัยวรมันที่ 7มันนั่งแล้วก็ปิดตำนานวรมัน เพราะว่าในพงศาวดารของราชวงศ์วรมันเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า เมื่อถึงสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7มันนั่งปั๊บบัลลังก์จะเจริญรุ่งเรืองและก็จะยุติบทบาทเสื่อมหมดทุกอย่าง จะไม่เหลือแล้วอีกคราวนี้ไม่เหลือ จากนั้นก็มีทีนี้พอถึงวันนั้นขึ้นมาปั๊บเนี่ย ทีนี้มันมีคนเขาบอกว่ามีพงศาวดารเขาบอกว่า กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาอะไรต่างๆก็ไปเกิดการไปตีไงไปตีทำให้เมืองพระนครล่มสลาย จริงๆแล้ว เมืองพระนครนี้ยุติบทบาทก่อนไอ้นั่นอีกก่อนสุโขทัยเจริญอีก ก่อนทุกอย่างอีก
คือจบตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สิ้นพระชนม์ไปแล้ว
ที่เจ็ดเนี่ยเขาจะยุติหมดละ
จบไปแล้ว
แต่ทีนี้กรุงศรีอยุธยาไปตีเขมรเนี่ยไอ้เขาเรียกไปตีขอมเนี่ย
ครับ
จะไปตีในช่วงที่ไม่มีมหาจักรพรรดิ และก็กษัตริย์เหล่านั้นเขาไม่ให้การยอมรับสวรรค์ไม่อนุญาต และไม่ให้เป็นกษัตริย์ที่ถูกยกย่องด้วยฟ้าและดิน ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นกษัตริย์โนเนเลยกษัตริย์แบบไม่มีบัลลังก์ที่มั่นคงเลย ครองบัลลังก์ไปก็ต้องแบกทุกข์ไปเรื่อยๆอ่ะ ทีนี้เวลาจะตีก็ตีง่ายอยู่ เวลาจะตีก็ตีง่ายอยู่เวลาจะไปทะเลาะกันก็ บ้านเมืองมันก็พังเร็ว แต่ทีนี้เขาบอกว่าในสมัยโบราณเนี่ยตั้งแต่ชัยวรมันที่ 7 ขึ้นไปเนี่ย
ไปก่อนนะ
หาที่หนึ่งนี้เนี่ยทำไมสงครามไม่ค่อยมี เพราะว่ามันเป็นช่วงของพระโพธิสัตว์ได้อวตารลงมาเกิดแล้วก็กลายมาเป็นกษัตริย์ผู้สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ จะไม่มี อย่างยกตัวอย่าง ในเขาเรียกว่าใน YouTube บางแห่งที่เขาไปแกะลายขึ้นมาว่า พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นั้นท่านเป็นคนเล่ร่อนน่ะ ถูกเนรเทศออกมา ไอ้นั้นก็ไม่ใช่ อย่างผมมันอยู่ในโครงการอันนี้เนี่ย มันผมก็เข้าใจ
อันนี้คือทำเพื่อเชื่อมสร้าง เชื่อมพระเจ้าชัยวันที่7อาจจะลงมาเกิดอีกทีนึง
คื อตำนานของเขานี่เขาเขียนเอาไว้ว่า คือก่อนที่เราจะสร้างอันนี้เนี่ยเขาจะตั้งโปรเจกต์ของเขาขึ้นมาว่า ปราสาทหินเมืองใหม่กลางใจขุนเขา พลิกตำนานและเรื่องราวระหว่างพนมรุ้งและเมืองพิมาย นั่นก็คือหมายความว่าปราสาทหินเมืองใหม่ ท่านจะตั้งชื่อเองนะ ปราสาทหินเมืองใหม่ เมืองใหม่ก็คือเมืองเสียนครมันเป็นเมืองใหม่ ปราสาทหินเมืองใหม่ กลางใจขุนเขา กลางใจขุนเขาก็คือรุ่นกับเขาใหญ่รุ่นกับเขาพนมรุ้ง
ครับ
ไปทางนู้นก็เขาภูพาน
บาง
ไปทางนู้นก็ไอ้เขาสระบุรีอันนี้มันอยู่ระหว่างกลาง กลางใจขุนเขา พลิกตำนานและเรื่องราวระหว่างพนมรุ้งและเมืองพิมาย คำว่าพลิกตำนานก็คือหมายความว่าเอาตำนานที่มันเป็นอดีตแล้วเอามารื้อฟื้นใหม่ระหว่างพนมรุ้งและเมืองพิมายก็คือหมายความว่า เอาเรื่อง เหล่านี้เนี่ย คือมาเขียนเป็นตำนานใหม่ พลิกตำนานและเรื่องราว
พ่อเลยสร้างใหญ่โต
ก็เลยสร้างไปแต่ทีนี้การสร้างของผมพลิกตำนาน
อันนี้หลวงพ่อนี่แกะสลักเองเลยใช่ไหมครับเคยเห็นที่ว่าแกะหินแกะอะไร
อันไหนฮะ โอ้แกะเองแกะเอง
ครับแล้วอย่างคนที่เขาไม่เคยมีความรู้แล้วเขาไปแกะแล้วแกะเป็นโดยอัตโนมัติด้วยจิตวิญญาณเขาเนี่ย
โอ้
เป็นชาวบ้านเขามาแกะ
อันนี้นี่
คือเขาตามกันมาตามสายยาน
โอ้ตามสายยาน
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าคนจะมาแก้จริงๆนี่มันจะต้องไปขึ้นครูก่อน
ขึ้นโคครับเพราะวันนี้เขามีสายยานมาแล้ว
แล้วพวกเรานี่เขาระลึกชาติได้ด้วย
ครับแต่เขาแกะอัตโนมัติเลยเป็นมันเรียนมาหลายปีนะ
มันเคยมีคนหนึ่ง มันมีไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งมันเป็นลูกศิษย์วัดนี่แหละ
ครับ
วันนั้นก็พามันไปพนมรุ้ง พามันไปพนมรุ้งมันก็ไปเล่าเขา มันบอกว่าเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ย หน้าบันนั้นเนี่ยเขาเป็นคนแกะนะ
ก็รู้ชาติได้
ระลึกชาติได้หน้าบันนั้นนี่เขาคนแกะนะ ไอเราก็ไปดูอ้าวทำไมมึงคิดว่าอย่างนั้นวะ คือฉันเห็นว่าตัวฉันกำลังแกะในอดีตชาติ เมื่อประมาณ1,000 ปีฉันเห็นว่าตัวฉันกำลังแกะอันนี้อยู่ มันเป็นหินก้อนใหม่ๆที่ฉันกำลังแกะอยู่ เราก็เลยบอกคือมันจะมาในช่วงอารมณ์ชูบหนึ่ง เขาสามารถย้อนไปประมาณ1,000 ปี